สวัสดีค่ะ Topsibian ทุกประเทศบนโลกต่างก็มีเมืองหลวงเป็นของตัวเอง เพื่อเป็นศูนย์กลางการค้า ความเจริญต่างๆ แม้เราจะคุ้นเคยกับชื่อเมืองหลวงของหลายประเทศ แต่ใครจะรู้บ้างว่าพวกเขาย้ายกันไปนานแล้ว และบางแห่งกำลังย้ายเร็วๆนี้ด้วย อ้าว แล้วเขาจะไปตั้งที่ไหน และชื่ออะไรบ้าง ไปดูกันอ้อแอบกระซิบนิด มีของพี่ไทยด้วย พลาดไม่ได้นะขอบอก สหรัฐอเมริกา เมืองใหญ่ในสหรัฐอเมริกา หลายคนคงรู้จักมหานครนิวยอร์กเป็นหลัก แต่ความจริงแล้วเมืองหลวงชื่อว่าวอชิงตันดีซีต่างหาก แถมอยู่มาอย่างยาวนานกว่า สองร้อย ปีแล้ว และกว่าจะมาเป็นที่นี่ ทางรัฐบาลเปลี่ยนเมืองหลวงมาแล้วกว่า เก้า ครั้ง ซึ่งเมืองล่าสุดก่อนย้ายมานั่นก็คือฟิลาเดลเฟียนั่นเอง ส่วนที่มาของชื่อเมืองนั้น มาจากประธานาธิบดีคนแรก จอร์จวอชิงตัน จากการลงมติของสภาคองเกรสหลังจากอภิปรายกันมาหลายปี ให้เป็นเมืองสร้างใหม่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ปกครองพิเศษในชื่อโคลัมเบีย โดยเป็นอิสระจากรัฐปกครองอื่นๆ เป็นที่ตั้งของรัฐบาลกลางสหรัฐ และสถาบันทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศจำนวนมาก ทั้งธนาคารโลก และกองทุนการเงินระหว่างประเทศ สมกับปณิธานตั้งแต่แรกเริ่มประเทศเลยจริงๆค่ะ เยอรมนี สำหรับประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องไส้กรอกอย่างเยอรมนี กว่าจะมาเป็นปึกแผ่นแบบนี้ ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน ย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประเทศแห่งนี้เคยก่อตั้งเมืองหลวงขึ้นมาในชื่อว่าเบอร์ลิน จากพิษของสมรภูมิครั้งใหญ่ ก็จะถูกแยกดินแดนออกเป็นเยอรมันตะวันออก ที่มีเบอร์ลินเป็นเมืองหลวง และอีกฝั่งเป็นเยอรมันตะวันตก มีเมืองหลวงชื่อบอน เพื่อให้รู้ว่าแยกกันจริงๆ รัฐบาลเยอรมันในยุคนั้นยังสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อตัดขาดทั้งสองฝั่งอีก จนเวลาผ่านไปกว่า สามสิบ ปี หลังจากการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน จึงมีการรวมประเทศเป็นหนึ่งเดียวกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยมีเบอร์ลินเป็นเมืองหลวง ศูนย์กลางของประเทศอีกครั้ง และได้กลายมาเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากเป็นอันดับต้นๆของโลกอย่างทุกวันนี้ เรียกว่าพอรวมประเทศแล้ว อะไรๆก็ดีจริงๆนะว่าไหม อินโดนีเซีย ข้ามมาประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซียกันบ้าง อย่างที่รู้ว่าประเทศนี้เขามีกรุงจาการ์ตาเป็นเมืองหลวง แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกต่อไป เพราะทางรัฐบาลของอินโดนีเซียกำลังเปลี่ยนเมืองหลวงใหม่แล้วจ้า โดยมีชื่อว่านูซันตาลา อยู่ในรัฐกาลิมันตันตะวันออกบนเกาะบอร์เนียว มีภูมิประเทศสวยงาม อากาศดี และห่างจากแนวแผ่นดินไหว ต่างจากกรุงจาการ์ตาที่ประสบปัญหาด้านมลพิษ การจราจร และแผ่นดินทรุดตัวลง จนเกิดน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งทางรัฐบาลได้มีการร่างกฎหมายเปลี่ยนเมืองหลวงมานาน และได้รับอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วเมื่อ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้ ไม่เพียงเท่านั้น ได้ข่าวว่าเขามีแผนจะสร้างเป็นเมืองอัจฉริยะด้วย จะจริงหรือเปล่าก็ต้องรอดูต่อไป แต่ถึงอย่างนั้นเมืองเก่าก็ยังมีความสำคัญ และยังคงเป็นศูนย์กลางการค้าและการเงินของประเทศต่อไปเหมือนเดิม เมียนมา ใครที่เข้าใจว่าเมืองหลวงของที่นี่ชื่อว่าย่างกุ้งแล้วก็คิดใหม่นะคะ เพราะรัฐบาลเปลี่ยนไปตั้งแต่ปี สองพันหก และสถาปนาเมืองหลวงใหม่ชื่อว่าเนปิดอร์ ที่อยู่ตอนกลางของประเทศ ห่างจากย่างกุ้งไปทางเหนือราว สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร จัดเป็นเมืองใหญ่อันดับสาม รองจากย่างกุ้ง และมันดาเลย์ อีกทั้งยังถือเป็นเมืองที่มีการสร้างและโยกย้ายหน่วยงานราชการมาอย่างเร็วมาก ส่วนสาเหตุของการย้ายเมืองนั้น ไม่ได้มีแค่เรื่องความเจริญอย่างเดียว แต่มีข่าวลือมาว่ามาจากคำทำนายของโหรท่านหนึ่ง ประกอบกับผู้นำในขณะนั้นเห็นถึงความแออัดของผู้คนในย่างกุ้ง พอได้ฤกษ์งามยามดี จึงย้ายศูนย์กลางของชาติไปไว้ที่ใหม่ซะเลย เรียกว่าเชื่อผู้รู้แล้วเจริญก้าวหน้า ก็คงไม่ผิดสินะ ประเทศไทย โหย ถือเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นสุดๆ ที่บ้านเราจะมีแผนย้ายเมืองหลวงกับเขาด้วย หากย้อนกลับไปในอดีต จะพบว่าเราย้ายกันมาหลายครั้ง ตั้งแต่เชียงใหม่ สุโขทัย อยุธยา ธนบุรี มาจนถึงกรุงเทพ ซึ่งเป็นที่ตั้งปัจจุบัน โดยแผนการย้ายจากกรุงเทพไปที่อื่นนั้น นายกรัฐมนตรีได้รับแรงบันดาลใจมาจากผู้นำประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมา และอินโดนีเซีย เนื่องจากปัญหาความแออัดของผู้คนในเมือง ปัญหาน้ำรอระบาย และปัญหาด้านมลพิษเป็นหลัก แน่นอนว่าความคิดในการย้ายเมืองหลวงนี้ มีมาตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามแล้ว โดยมีแพลนไปตั้งแต่ย้ายไปจังหวัดเพชรบูรณ์ ฉะเชิงเทรา นครปฐม และนครนายก ขณะที่อีกหลายฝ่ายก็ยังมองว่ากรุงเทพนี่แหละชัยภูมิดีสุดแล้ว และการย้ายเมืองจำเป็นต้องใช้งบประมาณสูงมาก ยังไงก็ตาม หากคิดจะย้ายจริงๆ ก็ต้องศึกษาและดูความเป็นไปได้อีกหลายๆข้อ เอาเป็นว่าพวกเรารอดูกันดีกว่า ว่าจะออกหัวหรือก้อยกันแน่ อียิปต์ หากนึกถึงแลนด์มาร์คที่สำคัญของโลกอย่างพีระมิดกีซ่า หรือแม่น้ำไนล์ ทุกคนคงตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าอียิปต์ที่มีกรุงไคโรเป็นเมืองหลวงแน่ๆ แต่รู้หรือไม่ว่า ตอนนี้รัฐบาลมีแผนย้ายศูนย์กลางของประเทศเข้าสู่พื้นที่ใหม่ โดยมีขนาดใหญ่ราวๆเกาะสิงคโปร์ อยู่กลางทะเลทรายบริเวณทิศตะวันออกห่างจากกรุงไคโรประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร ซึ่งสาเหตุหลักๆนั้นก็มาจากปัญหาความแออัดของผู้คนในเมืองไคโรนั่นเอง แน่นอนว่าที่ใหม่นี้จะถูกออกแบบให้เป็นเมืองอัจฉริยะ ศูนย์กลางบริหารประเทศ และย่านธุรกิจการค้ามากมาย ที่เชื่อมไปยังท่าเรือตรงคลองสุเอซ แถมยังรองรับผู้อยู่อาศัยได้กว่า หกจุดห้า ล้านคน ทำให้ช่วยลดความแออัดของผู้คนในกรุงไคโรได้เป็นอย่างดี ส่วนจะย้ายเมื่อไหร่ และชื่ออะไรนั้น คงต้องรอติดตามกันต่อไป รัสเซีย ดินแดนแห่งหมีขาว และหนึ่งในมหาอำนาจของโลกอย่างรัสเซีย กว่าจะได้เมืองหลวงอย่างมอสโกแบบที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ ในอดีตมีความยุ่งเหยิง อีลุงตุงนังสุดๆ และได้ข่าวว่าเปลี่ยนเมืองหลวงมาแล้วหลายครั้งด้วย โดยตอนแรกก่อตั้งเมืองเคียฟ และต่อมาได้แบ่งแยกเมืองหลวงออกเป็นสองแห่ง คือมอสโกและเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก หลังจากนั้นก็ย้ายจากมอสโกไปยังเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กอีก แหม ฟังแล้วเหนื่อยแทน จนมาถึงการปฏิวัติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ตั้งเป็นสหภาพโซเวียต จึงย้ายกลับมายังมอสโกอีกครั้ง และอยู่ที่นั่นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน แต่ใดๆก็คือ หลังจากตั้งหลักปักฐานแล้ว กรุงมอสโกก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ขณะที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก อดีตเมืองหลวงที่มีสมญานามว่าหน้าต่างแห่งยุโรป ก็ยังคงความสวยงามแจ่มว้าวเอาไว้ได้เช่นกัน ออสเตรเลีย หลายคนคงเข้าใจว่าซิดนีย์คือเมืองหลวงของออสเตรเลีย จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ เมืองหลวงของที่นี่แท้จริงแล้วชื่อว่าแคนเบอร์ราต่างหาก และมีการสถาปนามาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นู่นเลยค่ะ โดยแคนเบอร์ราได้รับการลงมติให้เป็นเมืองหลวงจากรัฐบาลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด จากการประกวดออกแบบผังเมือง สถาปัตยกรรมต่างๆในพื้นที่กึ่งกลางระหว่างเมืองซิดนีย์และเมลเบิร์น ก่อนจะเริ่มการก่อสร้างอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม และให้เมลเบิร์นเป็นเมืองหลวงชั่วคราว จนกระทั่งอาคารรัฐสภาเปิดใช้ได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เอาจริงๆ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการย้ายเมืองหลวงเหมือนกัน แต่เอาเข้าจริง กว่าจะย้ายหน่วยงานจากเมืองหลวงเก่าอย่างเมลเบิร์นมา ถือว่างานช้างสุดๆ เพราะต้องตั้งคณะทำงานพิเศษขึ้นมาจัดการนานกว่า สามสิบ ปีเลยทีเดียว อันนะ ขนาดย้ายบ้านยังใช้เวลา นี่ย้ายทั้งเมือง จะนานหลายปีก็ไม่ใช่เรื่องแปลก บราซิล บินมาบ้านเกิดของเนย์มาร์อย่างบราซิลกันบ้างดีกว่า และแน่นอนว่าเมืองหลวงที่ทุกคนรู้จักกันดี ก็น่าจะเป็นริโอเดจาเนโร หนึ่งในศูนย์รวมความสวยงาม ทั้งชายหาด เทศกาลรื่นเริง รวมถึงรูปปั้นพระเยซูขนาดใหญ่บนยอดเขากอโกวาดู แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ที่นี่ เพราะรัฐบาลได้ย้ายเมืองหลวงกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้ว โดยใช้ชื่อว่าบราซิเลีย มาจากภาษาละตินแปลว่าบราซิลนั่นเอง โดยตั้งอยู่บริเวณที่ราบสูงตอนกลางของประเทศ และที่ตั้งเมืองหลวงนั้น ได้ถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่เริ่มตั้งประเทศในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้ว แต่ก็ไม่ได้ย้ายกันสักที จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก จึงได้เริ่มก่อสร้างจริงจัง และเสร็จพร้อมย้ายภายในเวลาเพียง สาม ปีครึ่งเท่านั้น ถือว่าเร็วจัดประหลัดบอกเลยนะเนี่ย ไนจีเรีย ประเทศที่อยู่ในทวีปแอฟริกาตะวันตกอย่างไนจีเรียนั้น เคยมีเมืองหลวงในชื่อว่าลากอส ที่เป็นดั่งเมืองศูนย์กลางของธุรกิจ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมน้ำมันที่ถือเป็นรายได้หลักของประเทศ จึงทำให้ที่นี่มีความเจริญเป็นอย่างมาก แต่ทำไมเจริญแล้วต้องมีการย้ายกันล่ะ สาเหตุก็มาจากความแออัดของผู้คน เพราะที่นี่มีประชากรกว่า สิบหก ล้านคน ทางรัฐบาลเลยสั่งย้ายจากลากอสไปอาบูจา ทางตอนกลางของประเทศตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และที่นี่ถือได้ว่าเป็นนครที่เติบโตเร็วที่สุดในทวีปแอฟริกา อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญทางศาสนาหลายแห่ง เช่น มัสยิดแห่งชาติ ศูนย์คริสตศาสนิกชนแห่งชาติ และยังเป็นที่ตั้งของท่าอากาศยานนานาชาติอีกด้วย ส่วนที่เก่ายังไม่ทิ้งร้างนะ ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของธุรกิจเช่นเดิมค่ะ ปากีสถาน ลองทายสิคะว่าเมืองหลวงของปากีสถานชื่ออะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก นั่นคืออิสลามบัดค่ะ ตั้งอยู่บนที่ราบสูงโพโทฮา ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ แทนนครการาจีเมืองหลวงเก่า โดยมีการก่อสร้างในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จากปัญหาของภูมิประเทศ และปัญหาเศรษฐกิจ จึงทำให้เกิดการย้ายเมืองในที่สุด โดยเมืองนี้ถือว่ามีความสะอาด กว้างขวาง เงียบสงบ และทิวทัศน์ที่เขียวชอุ่ม จึงทำให้ผู้คนที่อยู่ในเมืองอื่นๆย้ายเข้ามากันเพียบ เนื่องจากที่นี่ถือเป็นศูนย์กลางของความเจริญ เปิดรับสำหรับความรู้ใหม่ๆที่จะนำเข้ามาในประเทศ นอกจากนี้ที่นี่ยังถือว่ามีการศึกษาสูงที่สุดในประเทศ เนื่องจากมีสถาบันการศึกษาของภาครัฐ และเอกชนอยู่เป็นจำนวนมาก มาตรฐานก็สูง และราคาไม่แพง รวมไปถึงศูนย์การแพทย์อีกมากมายด้วยนะ ถือว่าย้ายดีไม่เสียหลาย ประชากรแฮปปี้แน่ๆค่ะ ตุรกี ดินแดนที่อยู่ระหว่างยุโรปและเอเชียนี้ ถือว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีมาก ทั้งความเจริญ ค่าครองชีพที่ดี เหมาะแก่การอยู่อาศัย และเมืองที่ว่านี้คืออิสตันบูลนั่นเอง แต่เอ๊ะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าที่นี่เป็นเมืองหลวงนะคะ เพราะเขาย้ายเมืองหลวงใหม่ และใช้ชื่อว่าอังการา โดยตั้งอยู่บริเวณคาบสมุทรอนาโตเลียมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ด้วยความน่าอยู่ของเมืองอิสตันบูล จึงทำให้ที่นี่โดนลุกลานมาโดยตลอด จนต้องย้ายที่อยู่เพื่อความปลอดภัย และก็ได้มาพบกับที่แห่งใหม่ ที่มีภูเขารอบล้อม ยากต่อการรุกราน จนเกิดเมืองอังการาขึ้นมา แน่นอนว่าที่นี่เป็นศูนย์กลางการค้าที่มีความก้าวหน้าไม่แพ้อิสตันบูลเลยล่ะค่ะ เรียกว่าแข่งกันสร้างความเจริญจริงๆ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยาก enjoy TopSibBox ที่เต็มไปด้วยขนมญี่ปุ่นแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย